ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเบาหวานค่ะ เบาหวานป้องกันได้จริงหรือเปล่าเรามาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่ตรงนี้แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอจริงหรือเปล่าคะเบาหวานป้องกันได้
ถ้าสมัยก่อน สิบ ยี่สิบ ปีสมัยที่ผมเรียนอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วก็รักษาไม่หายด้วย
อื
สมัยก่อนนะ
ม
นี่พูดถึงสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ ย้อนอดีตไป
ย้อนอดีตมาว่าเราบอกว่าใครเป็นเบาหวานก็ต้องกินยาไปตลอด
<chuckles>
คงไม่หายหรอก
อืม
เพราะมันเป็นปัญหาที่ระดับเซลล์
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าณตอนปัจจุบันพบว่าเบาหวานสามารถรักษาหายขาดได้
อ
นะแล้วคนที่ไม่เป็นก็ป้องกันได้ด้วย
ืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความสำคัญที่เราจะต้องพยายามสื่อสารออกไปครับ เพราะสมัยก่อนจะบอกเลยว่าเป็นเบาหวานแล้วฉันก็ไม่ต้องทำอะไรมากละ ก็เป็นตลอดชีวิต
ค่ะ อืม
อ่า
คิดแบบนี้
นะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดในเชิงว่าถ้าจะป้องกันยังไม่เป็นนะ
ค่ะ
นะครับ เพราะคนที่เป็นไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะดูดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้ว แต่คนไม่เป็นเสี่ยงกว่านะเนี่ย
ค่ะ
เพราะเราก็ยังใช้ชีวิตปกติ ยังคิดว่าฉันไม่เป็น
ค่ะ
ก็แต่ถ้าเราใช้ชีวิตไม่ดีต่อไปเรื่อยๆ มันก็คงต้องเป็นใช่ไหมครับครับ
ค่ะคุณหมออยากถามคุณหมอหน่อยคือหลายคนมองว่าคือบางคนเนี่ยบอกว่าคนที่มีกรรมพันธุ์เนี่ยโอกาสที่จะเป็นเนี่ยมากกว่าคนปกติแต่จริงๆแล้วมี่กลับมีความรู้สึกแบบไม่จริงหรอกเพราะว่า
อือฮึ
เมื่อสัปดาห์ก่อนเดือนก่อนเนี้ยคนในครอบครัวไปตรวจ
อืม
น้ำตาลหนึ่งร้อยเก้าสิบทั้งที่ไม่มีประวัติเป็นเบาหวานในครอบครัวเลยอันนี้ก็เลยอยากจะถามคุณหมอว่าโอกาสที่จะป้องกันหรือวิธีการป้องกันที่คุณหมออยากแนะนำเนี่ยยังไงคะ
อือฮึ อืมอืม ครับ ครับสำคัญที่สุดเราจะต้องรู้ตัวเองว่าเราเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ มันมีแบบประเมิน
อืม
มันจะต้องถามตั้งแต่อายุนะครับ ถามตั้งแต่ประวัติโรคประจำตัวนะครับ น้ำหนัก
ค่ะ
นะ รอบเอวนะครับ ปกติรอบเอวเนี่ยเมื่อเทียบกับส่วนสูงเนี่ยจะต้องไม่เกินครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
นะ รอบเอวเราสมมติเอาสักเก้าสิบเซนแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
ส่วนสูงสมมติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอย่างเงี้ยก็เกินครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อืม อ๋อเกินค่ะ
นะครับ งั้นอาจจะอาจจะเอาเอารอบเอวที่เป็นเซนติเมตรเนี่ยหารด้วยส่วนสูง ถ้าเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยแสดงว่าอ้วนลงพุงละนะครับ
อา ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยเสี่ยงข้อหนึ่ง
อืม
เรื่องบุหรี่ก็มีความเสี่ยง
ค่ะ
เรื่องของพันธุกรรมที่คุณมี่บอกก็มีความเสี่ยง
อืม
นะครับงั้นจริงๆเราเบื้องต้นเราจะต้องให้คะแนนตัวเองเบื้องต้นก่อนว่าเรามีความเสี่ยงข้อไหนบ้าง
ค่ะ
นะครับ ถ้ามีความเสี่ยงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาดูเลยว่าอะไรที่พอป้องกันและแก้ไขปัจจัยเสี่ยงได้บ้าง
อืม
พันธุกรรมเปลี่ยนได้ไหมครับ
ไม่ได้คุณหมอเราเกิดมาแล้ว
เกิดมาแล้วเกิดกับ
อ๋อ
พ่อแม่พี่น้อง
<chuckles>
อยู่กันมานานแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะตัดไปอายุ
ค่ะคุณหมอเออ อายุมันก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆเดินหน้า
อ่าเพิ่มไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
ค่ะ เออ
พฤติกรรมเรื่องของอาหารการกินเรื่องของเพื่อจะลดรอบเอว ลดน้ำหนักตัวคิดว่าเปลี่ยนได้ไหมครับ
เปลี่ยนได้นะคะคุณหมอ
ครับ
เปลี่ยนได้ค่ะต้อง
เพราะ
ต้องใจสู้นิดหนึ่ง
ใช่ครับ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นตอนนี้กลุ่มเสี่ยงเบาหวานคือกลุ่มที่ยังไม่เป็นเนี่ย
อืม
เช่นอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องเป็นแต่ตัวเรายังไม่เป็น
ค่ะ
นะครับอันนี้ถือว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงอันหนึ่งแล้วนะเพราะอยู่ในครอบครัวที่เป็นเบาหวาน นะครับแต่ถ้าวันนี้เรารอบเอวเกินน้ำหนักเกิน
อืม ค่ะ
ต้องลดน้ำหนัก มี วิธีเดียวที่จะทำให้ไม่เป็นเบาหวานในอนาคตเหมือนคนอื่นเขาก็คือลดน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมครับ
ค่ะคุณหมอ แล้วเรื่องของโรคประจำตัวอันนี้มีส่วนมีผลไหมคะคุณหมอ
โรคประจำตัวอาจจะมีผลทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ง่ายขึ้น
อื
นะครับแต่อาจจะไม่ได้มีผลนำไปสู่การเกิดเบาหวานนะครับ
มค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าบางยายาบางตัวที่กินอาจจะมีผลบ้าง
อืม
ไปทำให้น้ำตาลขึ้นได้บ้าง
ก็แสดงว่าคนที่เป็นเบาหวานแล้วมีโรคอื่นรุมเร้า ก็คือโรคอาจจะมาหลังจากที่เราเป็นเบาหวานแล้วใช่ไหมคะนอกจากเรื่องของเบาหวานเราอาจจะมีโรคอื่นแทรกซ้อนได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
สุขภาพนั่นคือเบาหวานนี่เป็นไปทางสู่โรคอื่นๆเลยหรือเปล่าคุณหมอพูดแบบนี้ได้ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า เมื่อเกิดเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยหลอดเลือดมันจะมีปัญหา นะครับหลอดเลือดอาจจะอักเสบได้ง่ายขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ
หลอดเลือดอาจจะตีบแข็งได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะไปตีบส่วนไหนก็ตามที่เรารู้เนาะไปตีบที่สมองตีบที่ตาตีบที่ไตหรือตีบที่เท้าก็ตาม
อืม ค่ะ
มันก็จะทำให้เลือดไปไหลเวียนอวัยวะนั้นไม่ค่อยดี
อืม
ก็เกิดอวัยวะอวัยวะนั้นอาจจะเสื่อมถอยได้เร็วเป็นไตวายเป็นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็หลอดเลือดตีบที่ขาก็อาจจะเกิดแผลง่ายอะไรเงี้ย
ค่ะหมอ
เพราะฉะนั้น อะไรที่ลดได้อะไรที่ปรับได้ต้องรีบปรับนะครับ
ค่ะ
สำคัญที่อาหารและออกกำลังกายและอารมณ์ที่แจ่มใส
อา
นะเพราะถ้าเครียดก็คือจะกินไม่มีสติ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คนเราเครียดเนี่ยมีทั้งสองแบบไม่กินกับกิน
ค่ะ
นะแต่คือขาดสติทั้งคู่
อื
นะครับก็คือพวกนี้ก็จะทำให้ร่างกาย
ม เราแย่
สุขภาพไม่ดีนะครับ
ค่ะคุณหมอก็คือสามออาหารอารมณ์ออกกำลังกาย
อืม อ่าแล้วก็ย้ำอีกข้อหนึ่งครับ
ค่ะ
หลังจากปรับเปลี่ยนเสร็จแล้วอยากจะรู้ว่ามันดีขึ้นไม่ดีขึ้นเนี่ย
อืม
นอกเหนือจากชั่งน้ำหนักวัดรอบเอวดูแล้วว่าดีขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
ควรไปพบคุณหมอเพื่อเจาะเลือด
อ
นะครับ
ื
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะเจาะได้ทั้งที่แขนก็ได้หรือเจาะที่นิ้วก็ได้นะครับ
ม ค่ะ
อย่างที่คุณมี่บอกเมื่อกี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ย
<chuckles>
ถ้าเป็นตอนงดน้ำงดอาหารถือว่าสูง
เหรอคะคุณหมอ
ถ้าจะให้ดีจำตัวเลขนะครับ
ค่ะ
ไม่เกินหนึ่งร้อย
ไม่เกินหนึ่งร้อยอันนั้นมันเกือบเท่าตัวเลยนะที่มี่บอกคุณหมอไปร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับ นะต้องฝากให้ผู้ชมฟังเลยนะครับถ้าเรางดน้ำงดอาหารประมาณแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงแล้วไปเจาะแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผลน้ำตาลในเลือดออกมาไม่ถึงร้อยเนี่ย
อืม
ก็ดีใจกับตัวเองด้วย
ถือว่าเยี่ยม
นะครับถือว่าเยี่ยมถ้าร้อยนิดๆก็เริ่มเสี่ยงแล้ว
ค่ะ อืม
นะแต่ถ้าเกินหนึ่งร้อยสี่สิบไป
ค่ะ
นะถือว่า ควรจะต้องพบคุณหมอแล้วนะครับอันนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะเป็นเบาหวานในอนาคตนะครับ
ค่ะ ค่ะที่คุณหมอธีรวีมาบอกให้เราฟังวันนี้คือไม่ได้ให้คุณผู้ชมตกใจนะคะ แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าโรคเบาหวานเนี่ยก็คือเราป้องกันได้รักษาได้
ครับ
ก็คือไม่อยากให้ใครเป็นเบาหวานเลยไม่อยากให้มีมีพันธุกรรมนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง
อือฮึใช่ครับ ใช่ใช่เราจะต้องเป็นคนที่หยุดมันให้ได้
<chuckles> ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนจุดประกายพันธุกรรมนี้ขึ้นไม่ใช่นะคุณหมอ
ใช่ครับ
สุดท้ายนี้คุณหมอฝากถึงผู้ที่ยังไม่เป็นเบาหวาน แล้วก็ผู้ที่ป่วยเบาหวานนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ
ครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นนะครับก็ขอให้ตัวเองได้ลองประเมินความเสี่ยงดูนะจากหน้าจอนะครับดูซิว่าเรามีความเสี่ยงสักระดับไหนระดับน้อยปานกลางหรือระดับมากนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงในการที่จะเป็นเบาหวานในอนาคตส่วนที่คนที่เป็นโรคแล้วก็ไม่ต้องเสียใจครับในที่สุดเบาหวานสามารถที่จะหยุดยาได้ถ้าเราคุมได้อย่างดีนะครับทั้งพฤติกรรมอาหารการกินเรื่องบุหรี่เรื่องของการออกกำลังกายและการนอนหลับแล้วก็สามแล้วก็พบคุณหมอเป็นประจำตรวจเช็คสุขภาพตามที่คุณหมอบอกครับเช็คตาเช็คเรื่องของความรู้สึกที่เท้าหรือก็เช็คเรื่องของหลอดเลือดหัวจงหัวใจเช็คให้หมดนะครับถ้าเรายังอยู่กับคุณหมอเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเรื่องเบาหวานสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้และอาจจะหายได้ในอนาคตครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ และที่สำคัญเรื่องของสุขภาพ ทานอาหาร ออกกำลังกาย แล้วก็อารมณ์จิตใจแจ่มใสด้วยป้องกันโรคได้นะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ครับ ครับสวัสดี
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม